พัก แต่ว่าเราก็ทำงานของเรางานเราเจริญสติงานหลักคือเจริญสติไง มันทดสอบตรงนี้ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกขณะเวลาไม่เอา ถ้าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราโอ้โหทุกข์เลยล่ะ
เมื่อวานนี่เหมือนเทวดาชนใจแบบพรมน้ำมนต์ตลอด
แต่ใจเรายอมรับไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก นะ ถ้ามันถ้าใจเรายอมรับนะยอมรับทุกอย่างคือมันอยู่ที่นี่ไงมันปัญหาจริงมันอยู่ในอยู่ในก็อยู่ในใจเรานั่นแหละ เหตุการณ์อย่างเดียวกันนะ นะอย่างเดียวกันน่ะ ลักษณะเดียวกันแต่ว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกเรา ใช่ไหมอ่ะสมมติว่า อยากออกกำลังเนาะอยากให้น้ำหนักลดเนาะ วิ่งออกกำลังเหงื่อออกรู้สึกไง ดีใจนะโอ้ยเหงื่อออกเว้ยนี่ดีใจใช่ไหมรู้สึกดีเลยนะโอ้ยวันนี้ออกกำลังเหงื่อออกเนี่ยโอ้รู้สึกโอ้ย บ่งเบาตัวเนาะอ้าว วันนี้ แต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วอย่างดีอะไรจะออกไปงานตั้งหน่อยใส่เสื้อหูไปคอยโอ้เหงื่อออกเนี่ยรู้สึกไง อืมรู้สึกเฮ้ยเหงื่อออกอย่างเงี้ย คิ้วที่เขียนมาเริ่มตก <laughs> ทุกข์หนักไปเลยทีนี้นะเห็นไหมล่ะคือว่ามันมันไม่อยู่ที่ความรู้สึก มันความรู้สึก เรื่องเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่เรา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 ไป ตั้งใจไว้ แต่แต่ว่าปฏิบัติธรรมไม่มีข้อแม้ไงไม่ไม่มีปัญหาไงก็ได้ยอมรับมันถ้ายอมรับ ฝนตก กลัวเปียกโอ้โหอยู่ทุกข์เลย ทุกข์เลย เปียกก็เปียกไปอย่างเงี้ยจบเลยเปียกก็เปียก จบเลยนะเดินเนี่ยอุ้ยอุ้ยพอน้ำจะเปียกอุ้ยรองเท้าเปียกไหมอะไรเปียกอุ้ยทุกข์เลยพอลุยไปเลยเปียกไปแล้ว จบเลยมันก็จบไปตรงนี้ คือว่า นี่คือธรรมะตัวจริงอุปทานว่าโดยย่ออุปทานไง การยึดถือ จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้อะไรโอ้ยอุปทานอย่างนั้นแหละไม่ได้เลย นะต้องรับได้ทุกอย่าง ปล่อย จริงนะไม่มีเงื่อนไขนะปฏิบัติธรรมต้องไม่มีเลยนะพระเจ้าไม่ได้มีไม่มีมีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอยู่ที่เหตุปัจจัยมันปล่อย นะหลุดโลกไป แต่เราไปยึดโอ้โหตาย กังวลหมดอ่ะ สารพัด นี่สำคัญมากนะ ฉะนั้นฝึกที่ เดินเนี่ยมันฝึกการปล่อยวางยิ่งต้องแกะมันไงแกะอุปทานนั่นแหละ โอ้มันจะทุกข์สารพัดทุกคนที่มันยึดมั่นถือมั่นเนาะ สมมติการเวลาอย่างเงี้ย โอ้จะไม่เดี๋ยวต้องรีบไปนะโอ้โหต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันเพลเงี้ยโอ้โหเอาแล้วนะทีนี้ยุ่งแล้วนะ ทีนี้เอาละอุปทานคุณเกิดขึ้นมาทันทีแล้ว มันมันไปเอาไปทุกข์นรกเพราะเนี่ยแหละเวลาจะฉันข้าวไม่ฉันไม่ทันเอาละตายแล้ว แต่ไม่รู้ต้องรู้เป้าหมายว่าอาหารนั้นมันมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้หรอก อยู่ที่ว่า ฉันเพื่ออะไร คุณฉันเพื่ออะไร นะถ้าให้แก่กำลังเราปฏิบัติธรรมไป มันไม่มีการเวลาหรอก ไม่ได้บำรุงบำเรอไม่ได้อะไรต่างๆอยู่ที่อุปทาน การเวลาเนี่ยเอา อย่างสมมติว่าเพลเนาะ สมมติว่าเพลเวลาฉันที่ไม่เกินเที่ยงใช่ไหมเที่ยงสมมติว่าเพลที่นี่ บ่ายที่บ้านเราแล้วนะ บ้านเราบ่ายแล้วนะ ใช่ไหมล่ะเวลานี้มันชั่วโมงครึ่งไง ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยที่นี่ที่นี่ที่นี่เขาเดี๋ยวอะไรสี่สี่โมงใช่ไหม บ้านเราในห้าโมงครึ่งแล้วเนาะห้าโมงกว่าแล้วนะ เออจะครับนั่นชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า อุปทาน <laughs> อุปทาน แล้วก็ ธรรมะมันเป็นปรมัตถ์ไงเป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์คือหมายถึงว่ามันไม่ได้มีข้อแม้อะไรหรอก มันไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่อาหารไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอกถ้าว่า ธรรมะนะ เกี่ยวกับ ไอ้กฎระเบียบอะไรเกินไปอ่ะ ทานมากเกินไปนี่ โยมบรรลุธรรมไม่ได้นะ โยมจะบรรลุได้ไง โยมกินข้าววันอะไรกินตอนหิวกินเรื่องพูดเรื่องนั้นอ่ะใช่ไหมโยมอยู่บ้านโยมก็กินตีห้ากินได้หมดใช่ไหมทุกเวลาแต่เป็นโสดาบันได้เป็นพระอริยบุคคลได้ ใช่ไหมเอ้าขนาดว่านางสิริมาเป็นเป็นโสเภณียังเป็นอริยบุคคลได้เลยอ่ะ นั่นน่ะมันมันอยู่ที่วัตภาวะภายในไง นะอยู่ที่สภาวะภายใน อาจารย์โยมก็ตั้งใจนะโยมยากไงเนี่ย ความจริงอะที่เอานั่นมาไอ้ ก็เป็นห่วงนะโยมมากันความเป็นห่วงอย่างเพราะมาตั้งเวลามาไม่ง่ายเลยนะกี่วันที่มาได้ ฮะ สิบห้าวันทั้งหมดใช่ไหมนั่นแหละสิบห้าวันมันมันง่ายเหรอ โยมมันนักโทษถาวรอ่ะ <laughs> โอเคฮะฮะยากมากเลยนะเนี่ย จะขอเป็นนักโทษเนี่ยเขาปล่อยมาสิบห้าวันนี่ก็โอ้ยจ้องแล้วจ้องอีกมันยากไหมอ่ะ มันยากเลย ทีนี้เมื่อออกมาได้ตรงนี้มันต้องได้อะไรไปนะโยมนะ เนี่ยได้หลักไป เนี่ยได้ตัวอย่าง มันมันน่า น่าจะช่วยชีวิตของเราให้มันดีขึ้นได้แต่ถ้าเราใช้สูตรนี้มันดีขึ้นแน่นอน เหมือนไม่ได้อะไรอ่ะ